เลยแค่แอบรักเธอ กลัวเธอไม่สน
พี่เกมคะ อารมณ์ดีขึ้นหรือยังคะ
ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ เมื่อกี้หงุดหงิดนิดหน่อยอะ
งั้น หนูขอถามอะไรหน่อยสิคะ พี่เกมชอบพี่สัตยาใช่ไหมคะ
บ้าปะเนี่ย พูดอะไรอ่ะ ไม่ใช่
อะอะอะเสียงสูง จริงใจว่าใช่แน่ๆ จริงใจว่าจริงใจดูออกนะ
เด็กแก่แดด มโนแล้วเราอ่ะ เพ้อเจ้อไปกันใหญ่แล้ว
อ้าว ก็จริงใจจำได้นะคะ พี่เกมเคยบอกว่า อยากมีคนที่จะแก่ไปด้วยกัน พี่สัตยาเนี่ย ใช่คนนั้นของพี่เลยนะ
พอเลยพอเลยพอเลย ลงรถไปได้ละพี่จะกลับบ้านแล้ว
โอ้ โธ่ พี่เกมคะ
อะไรอีกอะ ไม่ต้องถามแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ จริงใจจะบอกว่า พรุ่งนี้ไม่ต้องมารับนะคะ จริงใจนัดเจอพี่สัตยาที่คอนโดค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับแม่ ครับ ผมโอนเงินไปให้แล้วนะแม่ แม่เช็คดูด้วยนะ ครับ แม่ก็ดูแลตัวเองเหมือนกันนะแม่ ได้ครับแม่ สวัสดีครับ นี่ไอสัตว์ คิดการใหญ่อ่ะอย่ารีบมีความรักเชียวนะมึง เออกูรู้แล้วนะ ถึงกูคิดอะไรไปอ่ะ ก็คงไม่มีหวังหรอกว่ะ น้องเห็นกูเป็นพี่สาวไปแล้ว <laughs> ดีแล้วเว้ย คิดได้แบบนี้มันก็ดี แต่มันก็ขัดใจปะวะ เวลาเห็นจริงใจอยู่กับผู้ชายคนอื่นอ่ะ เออ ก็จริงว่ะ ทั้งไอ้เมจิก ทั้งพี่เกม พี่เกมเนี่ยนะ เอ้า เออดิ ไม่เห็นเหรอวะ พี่เกมกับจริงใจอ่ะสนิทสนมกันขนาดไหน จับไม้จับมือ ไปส่งที่บ้านอีก น่าสงสัยตาย แต่พี่เขาเป็นเกย์นะเว้ย เกย์แล้วไงวะ เขาว่าแกล้งเป็นก็ได้ป่ะ ทีมมึงยังแกล้งเป็นเกย์ได้เลย คิดว่าคนอื่นทำไม่ได้งั้นดิ
เออนี่แก
อืม
ที่ทำงานฉันอะเจ้านายฉันอะคือพี่เกมใช่ปะที่เคยบอกแกวันนั้นอะ
อืม
แล้วตอนเนี้ยฉันว่าเขากำลังแบบ แอบชอบพี่สัตยาที่ฉันดูแลอยู่แน่เลยว่ะ เห็นมองกันตาหวานเยิ้มเลยอะ
หรอ เฮ้ยมัวแต่ไปรุ้นรักของคนอื่นเขาเนี่ยเรื่องของตัวเองอะไปถึงไหนแล้วจ๊ะ
เรื่องของตัวเองอะไรไม่มี
โหกล้าไม่มีแล้วนักมายากลที่ส่งไลน์มา good night good night อย่างเงี้ยจ๊ะไปไหนละ
ยังไม่ เฮ้ยนี่แกแอบอ่านไลน์ฉันเหรอ
อุ้ยฉันไม่ได้แอบนะมันเด้งฉันเห็น
มันเด้งอะไร
เด้ง
แกแอบอ่านตอนที่ฉันนอนใช่ไหม
ฉันเปล่ามันเด้ง
มันเด้งอะไรล่ะ
มันเด้งมันเด้งอ่ะเด้งเด้งเด้งเด้อไม่ได้แอบเลยอะ
แก อย่าอย่าอย่า โอ๊ยปูไป
เฮ้ย เฮ้ย ยังไงยังไง เอามันเด้ง
ก็นี่แอบแล้วเนี่ย
ก็มันเด้งไง อ่ะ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 
แอบดูทำไมนอนไปเลย
อ่ะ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  ว่า แล้วพรุ่งนี้เจอไหนอ่ะ
เฮ้ยปูเป้
เออ เออไม่ยุ่งแล้วก็ได้
ไปนอน
นอนแล้วนอนนอนจริงละโอ้ยง่วงง่วงโอ้ยอยากนอนใกล้เพื่อนจัง นอนแล้วนอนแล้ว
มีคนเคยมาถามว่าเจอหรือยัง
โอ้ยละเมอละเมอละเมอ
คนพิเศษคนนั้นในฝันที่เฝ้า
ฮัลโหลพี่สัตยา รถติดมากเลยอะ ยังไงพี่รีบแต่งตัวแล้วลงมารอจริงใจที่ล็อบบี้เลยนะจริงใจถึงเราจะได้ขึ้นรถพี่ไปเลย ค่ะค่ะ เจอกันค่ะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายซอยหน้านี้นะคะแล้วก็ตรงไปนิดนึงคอนโดจะอยู่ด้านซ้ายค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ พี่ไปรอข้างตึกก่อนได้ปะเดี๋ยวผมเอาเงินให้
ไปกูจะไปกับมึงด้วย
โอ้พี่ผมไม่หนีหรอก จริง พี่ไปรอข้างตึกก่อนนะ ผมเอาเงินให้ นี่นะ ผมจ่ายชัวร์พี่ พี่ไปรอข้างตึกผมกดเงินให้โอเคนะ
นี่ค่ะ ทอนหนูสองร้อยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาพี่ตามมาทำไมอ่ะ บอกให้รอข้างตึกไงพี่ ไป ไปได้ยังพี่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูจะมาใหม่เตรียมเงินมาด้วยล่ะ
มันนี่อ่ะมันนี่อ่ะ
ไป
เตรียมเงินไว้ด้วยนะเว้ย อย่าลืมนะไอ้น้อง
พี่สัตยา มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย แล้ว สามคนเมื่อกี้ใครอ่ะ
อ๋อ เพื่อนพี่มันมายืมเงินน่ะมันอายก็เลยไม่กล้าไปรอล็อบบี้
เพื่อนพี่เหรอ
อืม
ดูหน้าโหดจังเพื่อนที่ไหนอ่ะ
เออ อุ้ยเพื่อนสมัยอนุบาลเลยอ่ะไม่เจอกันนานแล้ว
เพื่อนอนุบาลทำไมถึงดู
เฮ้ยรีบไปเถอะเดี๋ยวสายนะ
เฮ้ยจริงด้วยไปเร็ว มันตะขอเสื้อในมันหลุดอะพี่ งั้นพี่ช่วยติดให้หน่อยแล้ว
จะดีเหรอ
แค่แอบรักเธอ